ความจริงที่ชาวคริสเตียนควรจะรู้
ใครจะเชื่อว่าสิ่งที่ท่านจะได้ยินต่อไปนี้
จะเป็นเรื่องจริง
เพราะเหตุการณ์ทั้งหลายได้เกิดขึ้นจริงสมบูรณ์ทุกประการแล้ว และแม้แต่เวลานี้มันก็ดำเนินไปทุกขณะ พระเยซูได้บอกเรื่องนี้เอาไว้ล่วงหน้าในพระธรรมดาเนียลบทที่ 7 ข้อ 8 ข้อ 19 ถึง 22 และข้อ 23 ถึง 25 ให้ไปอ่านดูนะคะคือผู้นำทางศาสนาประเทศมหาอำนาจประเทศนี้เขาจะคิดเปลี่ยนแปลงบรรดาวาระ คือจะเปลี่ยนแปลงบรรดาเวลาที่พระเจ้าทรงใช้สร้างโลกมาใน6วัน และวันที่7พระเจ้าทรงสร้างให้เป็นวันหยุดพัก แต่ผู้นำศาสนาจากประเทศมหาอำนาจเขาคิดจะเปลี่ยนแปลงระบบวันรอบสัปดาห์ โดยเอาวันที่1เลื่อนไปเป็นวันที่7และเอาวันที่7เลื่อนไปเป็นวันที่6และเอาวันที่6ที่5ที่4ที่3ที่2เลื่อนไปเป็นวันอื่นๆตามลำดับ ซึ่งระบบวันในรอบสัปดาห์นั้นพระเจ้าเป็นผู้ทรงสถาปนาตั้งแต่ปฐมกาลแล้ว ในพระธรรมปฐมกาลบทที่1ข้อ2ข้อ3และมนุษย์คนใดจะเปลี่ยนแปลงระบบวันในรอบสัปดาห์ของพระองค์ไม่ได้ การเปลี่ยนแปลงนี้จะเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงระบบวันในรอบสัปดาห์ คือเปลี่ยนแปลงปฏิทินสากล โดยจะเปลี่ยนเอาวันอาทิตย์ที่เป็นวันต้นของสัปดาห์ให้มาอยู่ในตำแหน่งในวันที่7ของสัปดาห์แทนวันเสาร์และการเปลี่ยนแปลงปฏิทินสากลนี้จะนำมาถึงการเปลี่ยนแปลงพระบัญญัติ10ประการของพระเจ้าในข้อที่4เพราะพระบัญญัติข้อนี้ชี้ไปที่วันที่7ของสัปดาห์ซึ่งตรงกับวันเสาร์ให้เป็นวันนมัสการพระเจ้าพระเยซูแต่เมื่อเปลี่ยนเอาวันอาทิตย์ให้มาอยู่ในตำแหน่งในวันที่7ของสัปดาห์แทนวันเสาร์ก็เท่ากับว่าเขาคิดเปลี่ยนแปลงพระบัญญัติ10ประการของพระเจ้าในข้อที่4ไปโดยปริยาย เพราะหลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้เขาจะตั้งวันอาทิตย์โดยใช้กฎหมายให้เป็นวันหยุดสากลและจะบังคับทุกคนให้ไปนมัสการในวันอาทิตย์แทนวันเสาร์ทั่วโลก วันอาทิตย์ไม่ได้เป็นวันนมัสการพระเจ้า แต่เป็นวันนมัสการตัวเขาเป็นพระเจ้าแทนพระเยซู เขากำลังแย่งชิงการนมัสการพระเจ้าของมนุษย์ไปจากพระเยซู โดยอาศัยกฎหมายของประเทศมหาอำนาจหรือของอาณาจักรมาเป็นอำนาจในการแย่งชิง ในพระธรรมดาเนียลบทที่8ข้อ11ซึ่งอำนาจของ อาณาจักรแห่งโลกนี้ไม่ได้เป็นอำนาจของพระเยซู แต่เป็นอำนาจของฝ่ายศัตรูที่เคยต่อสู้กับพระเยซูในถิ่นทุรกันดาร พระเยซูไม่ได้สอนมนุษย์ให้นมัสการมนุษย์ธรรมดาเป็นพระเจ้า แต่พระเยซูสอนมนุษย์ให้นมัสการพระเจ้าที่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเป็นพระเจ้า และพระเจ้าที่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาก็คือพระเยซู และถ้ามนุษย์จะนมัสการพระเยซู มนุษย์จะต้องนมัสการพระองค์ในวันเสาร์ เพราะวันนี้เป็นหมายสำคัญระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า ว่าเราเป็นคนของพระเจ้า และพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเรา ผู้จะทรงกระทำให้เราบริสุทธิ์ พระธรรมเอเสเชียนบทที่ 20 ข้อ 12 แต่ผู้นำทางด้านศาสนาประเทศมหาอำนาจประเทศนี้ เขากำลังจะแย่งชิงการนมัสการพระเจ้าของมนุษย์ไปจากพระเยซู โดยจะใช้วันอาทิตย์ที่เขาตั้งขึ้นมาโดยกฎหมายเป็นอำนาจในการแย่งชิง และอำนาจนี้แหละเขาจะยึดเอาพระนามของพระเยซูไว้มาเป็นฉากบังหน้า แต่เบื้องหลังอำนาจนี้เป็นที่อยู่ของซาตาน เป็นอำนาจที่ต่อสู้พระเจ้า เป็นอำนาจต่อต้านพระบัญญัติ10ประการของพระเจ้า และเขาจะทำลายทุกคนที่ประพฤติตามพระบัญญัติของพระเจ้า และยึดถือคำพยานของพระเยซู ก็คือพงพันธุ์ของนางที่เหลืออยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 12 ข้อ 17 นี้แหละค่ะ ก็ขอฝากเตือนชาวคริสเตียนทุกคนให้เข้ามาศึกษาให้เข้าใจการที่เรานมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์ทุกสัปดาห์เนี่ยเรานมัสการใคร เราไม่ได้นมัสการพระเยซูเลยนะคะ เรานมัสการซาตาน เพราะวันนั้นเป็นวันที่ซาตานมันตั้งขึ้นมา ให้เราไปนมัสการมัน ก็ฝากเตือนชาวคริสเตียนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็นำข่าวสารมาแบ่งปันกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ กลับใจใหม่มาหาพระเจ้าที่แท้จริงนะคะ เพื่อท่านจะไม่ตกสู่ความพินาศในวันสุดท้ายนะคะ ขอพระเจ้าทรงนำค่ะ